คลิปนี้พามากินบุฟเฟ่ทุเรียนที่สวนละไมระยองนะ ตรงนี้เป็นจุดจำหน่ายตั๋วของเขานะ อยู่ใกล้ๆกับที่จอดรถ
ขออนุญาตนะคะ
เราจองออนไลน์มานะ ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ตรงนี้เป็นที่จอดรถสวนละไม อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง คลิปนี้เราจะมาเที่ยวสวนละไมนะ เป็นบุฟเฟ่ทุเรียนนะ วันนี้เขาเปิดบุฟเฟ่ทุเรียนวันแรกเลยนะ พอเราซื้อตั๋วเราซื้อตั๋วตรงนั้น แต่ว่าเราจองออนไลน์มานะ ใครไม่ได้จองออนไลน์มาก็ซื้อตั๋วจุดนั้น แล้วก็รอขึ้นรถรางที่ตรงนี้ได้เลยนะ รถรางเขาจะมีรับส่งตลอดนะ เราจองมาในรอบเที่ยง รอบเที่ยงเขาจะหมดเวลาบ่ายสามโมงนะ เป็นบุฟเฟ่ทุเรียนวันนี้วันแรก พามาดูบรรยากาศของบุฟเฟ่ทุเรียนของสวนละไมนะ ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด เมษายน ปีหกแปดนะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันบนรถรถรางแล้วนะคะ รถรางเขาก็จะพาชมสวนแล้วก็พญานาคนะคะ แล้วก็พวกฟาร์มแกะอะไรอย่างนี้นะคะ ที่สวนละไมนะคะทุกคนก็จะอยู่ที่จังหวัดระยองนะ อำเภอ
นี่เขามีที่พักด้วยนะ นี่เป็นที่พักแบบเต็นท์ เขามีที่พักแบบเต็นท์ แล้วเมื่อก่อนเขาเป็นรถบ้านนะ ใส่เขาเปลี่ยนแล้วมั้งเนี่ย จำได้ว่าเมื่อก่อนมันเป็นรถบ้านนะ
ทางว่า จะเป็นแบบโลหรือว่าเป็นเต็นท์ประมาณเก้าร้อยหรือพันหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ การมาอยู่
เป็นบุฟเฟ่ที่ต้องขึ้นมากินบนเขา
อันนี้
รถก็พา ไต่มาตามเขามาเรื่อยๆแล้วก็ตอนนี้ก็ถึงแล
ถึงแล้วนะคะจุด ทานทุเรียนบุฟเฟ่
้ ว จุดทานผลไม้บุฟเฟ่ต์
บุฟเฟ่ทุเรียนถึงแล้วนะ
ลงแล้วได้กินเลยอ่ะ พื้นที่บุฟเฟ่ของสวนละไมนะ รถก็พามาส่งลงตรงบุฟเฟ่เลยนะ อันนี้เป็น โต๊ะนั่งนะ บวกกับวิวภูเขาสวยๆเลยนะ โอเคเราพาไปเดินดู บุฟเฟ่ของที่นี่นะ ส้มตำปลาร้า เอาส้มตำปูปลาร้าให้จานหนึ่ง
ค่ะค่ะเผ็ดไหมคะ
เผ็ดพอดีค่ะ แล้วก็ขอส้มตำไทยไม่เผ็ดจานหนึ่งค่ะ เขามีตำปูปลาร้าแล้วก็ตำไทยนะ จะเป็นขนมจีนน้ำยานะ นี่น้ำยา
น้ำยาป่าแล้วก็แกงเขียวหวาน
น้ำยาปลา แล้วก็เป็นแกงเขียวหวานนะ น้ำยาป่าน่าสน ข้าวเหนียวมะม่วงนะ แตงไทยนะกิน จะเป็นน้ำเก๊กฮวยน้ำกระเจี๊ยบนะ สับปะรด มะม่วงนะ แตงโมแคนตาลูป บวกกับวิวสวยๆนะ มาที่นี่เราจะได้เห็นวิวภูเขานะ เราไปกินบุฟเฟ่ทุเรียนระยองไปสองที่นะ ที่แรกสวนสุภัทราแลนด์ เปิดสวนไปก่อนสวนละไมนะ และตรงนี้สวนละไมเพิ่งเปิดวันนี้นะ วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนปีหกแปดนะ โอเคเดี๋ยวไปดู ทุเรียนหน่อยนะ กินแบบนิ่มๆ นิ่มๆ
นี่ของเหมียวเนี่ย ของสวนเหมียวเองเลยอ่ะ
ของสวนเขาเองอ่ะ
โอ้ก็แฝงเลย
ทุเรียนหมอนทองสวนละไม ขนมจีนน้ำยา ส้มตำปูปลาร้าส้มตำไทยไก่ทอด ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือทุเรียน เนี่ย แตงไทยน้ำกะทิ มังคุด ไก่ทอดร้อนๆ ทุเรียนหอมอร่อยมากนะ มังคุดก็มีนะ นะบรรยากาศของสวนละไมเปิดสวนวันแรกขอบอกว่าทุเรียนอร่อยหอมนะใครที่ชอบแบบนิ่มๆหอมๆนะแนะนำเลยมาที่นี่ ไม่ผิดหวังเขาเปิดสวนวันแรกนะวันนี้วันที่ยี่สิบแปดเดือนเมษายนนะเปิดไปจนถึงวันที่สิบห้ามิถุนาเลยนะบุฟเฟ่ทุเรียนในปีหกแปดณวันที่เรามาเราจองมาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเวลาในการรับประทานนะใช้เวลาอยู่สามชั่วโมงนะเรามารอบ เที่ยงหมดบ่ายสามโมงรถรางมีบริการตลอดนะ นอกจากนั้นเขายังมีให้เที่ยวชมสวนชมฟาร์มแกะด้วยนะ แต่ในคลิปนี้เราขอแวะแค่จุดที่เป็นบุฟเฟ่ทุเรียนนะ เคมารีวิวให้ดู เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ